สงครามวิถีแห่งราชัน ตอนที่ 115 นางได้เห็นวิธีการลงมือของต้วนหลิงเทียนที่ผ่านมาในช่วง 2-3 วันนี้แล้วและนางรู้ว่ามันเป็นคนบ้าเสียสติที่ลงมือโดยไร้ซึ่งความหวาดกลัวขนาดไหนและดูเหมือนต้วนหลิงเทียนจะหาได้กลัวพี่ชายที่เป็นถึงองค์ชายห้าของนางแม้แต่น้อย สายตาของต้วนหลิงเทียนจับจ้องไปยังท้องน้อยบริเวณที่มีจุดตันเถียนอยู่ของถงลี่ก่อนที่จะกล่าวออกมาด้วยน้ำเสียงแผ่วเบาราวบ่นพึมพำข้าคิดว่าถ้าข้ายังปล่อยให้เจ้ามีระดับบ่มเพาะอยู่เช่นนี้จะอย่างไรเจ้าก็คงต้องใช้ความแข็งแกร่งนี้ในการกระทำเรื่องอุบาทชั่วช้าอย่างการทำร้ายผู้คนอีกเป็นแน่ เช่นนั้นทำไมไม่ มาไม่นะ อย่าทำข้านะถงลี่พลันตระหนักได้ถึงบางสิ่งเมื่อได้ยินวาจาที่ต้วนหลิงเทียนกล่าวออกใบหน้าของนางพลันซีดเผือดไร้สีเลือดก่อนที่จะพยายามดิ้นรนกระเสือกกระสนคลานถอยหลังหนีไป แต่เป็นไปได้หรือที่นางจะหนีรอดเงื้อมือต้วนหลิงเทียน ปึกกก ต้วนหลิงเทียนไม่รอช้าเขาใช้มือซ้ายบีบคอถงลี่และยกมันขึ้นมาก่อนที่จะซัดฝ่ามือขวาอัดเข้าท้องน้อยของถงลี่พร้อมปะทุพลังงานต้นกำเนิดทะลวงจุดตันเถียนของถงลี่จนแหลกสลายสุดท้ายก็เหวี่ยงนางทิ้งราวเศษขยะ กรีดดดดดดเสียงกรีดร้องด้วยความขมขื่นเล็กแหลมดังหวีดขึ้นมาใบหน้าที่บวมตุ๋ยของนางสั่นสะท้านดุจเดียวกับร่างกายของนาง นางไม่ลืมที่จะหันไปถลึงตามองต้วนหลิงเทียนอย่างโกรธแค้นจับขั้วหัวใจ ตุบ สุดท้ายภายใต้โทสะและความเจ็บปวดถงลี่ก็ไม่อาจฝืนรั้งร่างกายที่ประคองไว้ล้มลงไปนอนแผ่หลาบนพื้นอย่างหมดสภาพ ดวงตาของนางยามนี้แดงฉานเพราะความเคียดแค้นและจงเกลียดจงชังอย่างถึงที่สุดในหัวของนางหวังให้ต้วนหลิงเทียนตกตายอย่างทรมานท่าทางของนางยามนี้ก็ไม่ต่างอะไรกับผู้คนทั่วไปบนโลกนี้ความเคียดแค้นและสิ้นหวังเพราะถูกทำลายจุดตันเถียนจนพิกลพิการ ในโลกที่ถือความแข็งแกร่งเป็นหลักนับว่ามันเลวร้ายยิ่งกว่าความตายเสียอีก เฮ้อต้วนหลิงเทียนใช้สายตาเย็นชาเหลือบมองถงลี่ราวเศษขยะก่อนที่จะหันหลังเดินเข้ามาทางโรงอาหารอย่างไม่แยแสอะไร ทุกๆก้าวที่ต้วนหลิงเทียนเดินมานักศึกษาทั้งหมดที่มุงดูเรื่องราวอยู่ล้วนเร่งรีบเปิดทางให้พร้อมทั้งมองต้วนหลิงเทียนด้วยสายตาหวาดกลัวผสมกับความนับถือและตอนนี้แม้กระทั่งนักศึกษารุ่นพี่ชั้นปีสูงๆเองก็อดไม่ได้ที่จะจ้องต้วนหลิงเทียนด้วยความหวาดกลัว กระทั่งชวีล่างที่อยู่ในระดับกำเนิดแก่นแท้ขั้นที่สองยังถูกต้วนหลิงเทียนจัดการจนจบสิ้นไปเช่นนั้น ต้วนหลิงเทียนผู้นี้น่าสะพรึงกลัวเกินไป มื้ออาหารมื้อนี้กลับไร้เสียงหัวเราะ มันมีเพียงความเงียบสงบ เซี่ยวหยู เซี่ยวชวินรวมทั้งเทียนหูเองย่อมเข้าใจความในใจและอารมณ์ที่หดหู่ของต้วนหลิงเทียนดีพวกมันจึงไม่คิดกล่าววาจาอะไรให้มากความจนทำให้หลิงเทียนคิดมากขึ้นมาอีก มีเพียงยามที่กินอาหารเสร็จแล้วเท่านั้นเซี่ยวหยูที่เห็นใจต้วนหลิงเทียนพลันถอนหายใจออกมาอย่างสะท้อนในอารมณ์และกล่าวปลอบออกมาต้วนหลิงเทียนเจ้าอย่าได้โทษตัวเองและรู้สึกผิดมากนักเลย เจ้าลงมือช่วยถังกัวด้วยความปรารถนาดีแม้ว่าเจ้าจะไม่เข้าไปช่วยเหลือนาง แต่ด้วยสันดานชั่วช้าของถงลี่เจ้าก็รู้ ว่าจะอย่างไรถังกัวก็คงไม่มีจุดจบที่ดี ข้าเข้าใจขอบคุณพวกเจ้ามากแต่อย่าได้กังวลข้าไม่เป็นอะไรต้วนหลิงเทียนส่ายหัวออกมา ถึงแม้ต้วนหลิงเทียนจะกล่าววาจาบอกสหายไปเช่นนั้นทว่ายามบ่ายวันนี้เขาหาได้บ่มเพาะพลังอย่างที่เคยไม่เขาเพียงนอนทอดตัวยาวไปบนกิ่งไม้ใหญ่ด้านข้างลานฝึกซ้อมก่อนที่จะจ้องมองท้องฟ้าอย่างเลื่อนลอย และในเวลาเดียวกันนี้เองเรื่องที่ต้วนหลิงเทียนสยบชวีล่างและทำลายตันเถียนของชวีล่างและถงลี่ก็กระหึ่มกวาดผ่านทั่วทั้งสถาบันบ่มเพาะขุนพลราวพายุไต้ฝุ่น ทว่าหลังจากที่ทุกคนได้รับรู้ความเป็นมาของเรื่องราว ก็หามีแม้แต่คนเดียวที่สงสารชวีล่างและถงลี่พวกมันสมควรได้รับผลกรรมครั้งนี้ณเมืองหลวงชั้นในค่ายศูนย์บัญชาการกองกำลังองค์รักแห่งเมืองหลวง ปึงงงกึก แกรก เสียงฟาดตบโต๊ะดังขึ้นจากอาคารใหญ่ที่สุดภายในค่ายกองกำลังนี้ปรากฏร่างชายวัยกลางคนสวมชุดเกราะอ่อนที่ระบายโทสะตบฟาดลงบนโต๊ะจนมันแหลกเป็นเสียงฟึบ เสี้ยวพริบตาต่อมาภายใต้สายตาของผู้ที่นำส่งรายงานเร่งด่วนร่างของชายวัยกลางคนก็เคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูงทิ้งไว้เพียงภาพติดตาพุ่งตัวออกจากห้อง และกระโดดขึ้นควบขี่อาชาเหงื่อโลหิตพุ่งออกจากค่ายไปด้วยความเร็วสูง ไม่นานนักเขาก็มาถึงบ้านลานแห่งหนึ่งร่างของเขาพุ่งเลือนรางราวกับสายลมเข้าไปในลานบ้าน ล่างงงร่างของเขายังไม่ทันได้ปรากฏตัวเข้ามาในบ้านเสียงดังกึกก้องของชายวัยกลางคนราวกับจะสถานไปถึงชั้นฟ้าพลันดังขึ้นจากลานบ้าน ท่านพี่ท่านต้องคืนความเป็นธรรมให้ลูกล่างนะท่านพี่ ทั้งชีวิตของลูกเรากลับถูกสารเลวต้วนหลิงเทียนทำลายจนย่อยยับ ทันทีที่ชายวัยกลางคนท่าทางแข็งแกร่งเข้ามาถึงภายในบ้านเสียงสตรีวัยกลางคนก็ดังขึ้นออกมาด้วยความโศกเศร้าและเครียดแค้น ท่านพ่อ ชวีล่างที่นอนอยู่บนเตียงแสดงใบหน้าดุร้ายและโหดเหี้ยมออกมาเมื่อได้เห็นชายวัยกลางคนข้าต้องการให้ต้วนหลิงเทียนตายข้าต้องการให้มันตายยย ล่างเจ้าอย่าได้กังวลหากบิดาผู้นี้ยังมีลมหายใจเหลืออยู่ต้วนหลิงเทียนจะไม่มีวันได้เห็นตะวันของวันพรุ่งชายวัยกลางคนหรือกล่าวให้ชัดมันคือชวีลู่ผู้บัญชาการกองกำลังทหารองครักษ์ประจำเมืองหลวงกล่าวออกมาพร้อมความเศร้า ล่างเจ้าพักผ่อนเถอะบิดาจะไปทวงความยุติธรรมและล้างแค้นให้เจ้าเดี๋ยวนี้ชวีลู่ที่เพิ่งมาถึงก็ไม่รอช้าพุ่งตัวจากไปราวกับมันเป็นดั่งสายลมแผ่วพลิ้วพัดผ่านเข้ามาแล้วก็จากไป และแทบจะเป็นช่วงเวลาเดียวกัน ทางตระกูลต้วนเองก็ได้รับแจ้งข่าวคราวนี้จากสถาบันบ่มเพาะขุนพล ต้วนหลิงเทียนผู้ที่เพิ่งกลับเข้าตระกูลและไปกลับกรานบรรพชนหวนคืนสู่สถานะสายเลือดหลักของตระกูลลงมือทำลายจุดตันเถียนบุตรชายเพียงคนเดียวของชวีล่างผู้บัญชาการสูงสุดของกองกำลังทหารองครักษ์ประจำเมืองหลวงและยังลงมือตบตีใบหน้าถงลี่ลูกพี่ลูกน้องขององค์ชายห้าจนบวมปูดราวหัวหมู ซ้ำยังทำลายจุดตันเถียนของนางจนพิการไปอีกคน ตระกูลใหญ่อย่างตระกูลต้วนยังรู้สึกวิงเวียนศีรษะไม่น้อยเมื่อได้รับข่าวน่าตื่นตะลึงนี้ ห้องโถงหลักกลับกลายเป็นเงียบสนิท ผู้อาวุโสหลักเรื่องนี้สีหน้าของประมุขตระกูลอย่างงอต้วนหรูหัวไม่ค่อยสู้ดีนักเขาทำได้เพียงเผยรอยยิ้มขมขื่นออกมาหลายชายของเขากลับสร้างปัญหาใหญ่โตถึงเพียงนี้หากเทียบกับบิดาของเขาเมื่อการก่อนนับว่าทั้งสองนั้นมีความแตกต่างกันอย่างสุดขั้ว แม้ว่าต้วนหรูเฟิงจะกระทำตามใจและไม่ไว้หน้าผู้ใดแต่เขาก็หาได้ดื้อรั้นและสร้างปัญหาใหญ่โตอะไรทว่าต้วนหลิงเทียนผู้นี้กลับไม่แยแสไว้หน้าผู้ใดทั้งสิ้นอย่างแท้จริง เพื่อผลประโยชน์ในอนาคตของตระกูลต้วน พวกเราต้องทำทุกวิถีทางเพื่อปกป้องเขาประกายตาของผู้อาวุโสหลักต้วนเฉินเรืองวูบแทรกผ่านม่านตาดำสนิทออกมา พร้อมกล่าวปณิธานอันแน่วแน่ไม่หวาดหวั่น จะอย่างไรชวีลู่ที่เป็นผู้บัญชาการกองกำลังทหารองครักษ์นั่น ก็ยังเป็นเพียงผู้ฝึกยุทธระดับวิญญาณแรกก่อตั้งขั้นที่9เท่านั้น ตระกูลต้วนของพวกเรายังต้องเกรงกลัวมันด้วยหรือไร ผู้อาวุโสคนหนึ่งของตระกูลต้วนกล่าวออกมา ต้วนหลิงเทียนมีความสำคัญและมีค่ากับตระกูลต้วนเราสูงล้ำนัก ต่อให้ตายข้าก็จะปกป้องเขาผู้อาวุโสคนอื่นกล่าวรับคำออกมาอย่างเห็นด้วย เด็กชวีลั่งกับชวีลู่นั่นหาใช่เรื่องราวที่พวกเราต้องใส่ใจ แต่ที่ข้ากังวลคือเบื้องหลังของพวกมัน ต้วนรู้หัวขมวดคิ้วก่อนที่จะถอนหายใจออกมา แล้วมันจะอย่างไรไม่ว่าพวกมันคิดทำอันใดสุดท้ายมันผู้นั้นก็ยังเป็นเพียงผู้ฝึกยุทธครึ่งก้าวธรรมชาติเท่านั้นตระกูลต้วนเรายังต้องหวาดกลัวมันด้วยหรือประกายตาของต้วนเฉินพลันเรืองวูบออกมาด้วยความแน่วแน่น้ำเสียงของเขาเต็มไปด้วยความเย็นชา เขตวังขององค์ชาย 5ในห้องที่กว้างขวางองค์ชาย5ที่มีใบหน้าหมองหม่นกำลังนั่งกุมมือพร้อมมองสตรีคนหนึ่งที่นอนหลับไหลไปบนเตียงอย่างน่าเวทนาคราบน้ำตายังคงทิ้งรอยเป็นทางไว้บนใบหน้าที่แดงก่ำหลังจากนั้นเขาก็ลุกขึ้นก่อนที่จะหันหลังเดินออกจากห้องไป ฝ่าบาท เด็กต้วนหลิงเทียนนั่นมันเหิมเกริมเกินไปแล้ว มันกล้าทำลายตันเถียนของแม่นางลี่ทำลายทั้งชีวิตของแม่นางลี่ ชายชราคิ้วขาวเผยประกายตาที่เต็มไปด้วยจิตสังหารออกมา ดูเหมือนต้วนหลิงเทียนนั่นหาได้เห็นหัวข้าไม่ความเย็นชาหนาวยะเยือกเริ่มฉายออกมาจากประกายตาขององค์ชาย 5ในฐานะบุตรคนหนึ่งขององค์ราชาแห่งอาณาจักรลาพรแน่นอนว่าองค์ชายห้าย่อมมีความถือดีอันเป็นที่สุดโดยปกติแล้วต่อให้เป็นประมุขของทั้งสามตระกูลใหญ่ยามที่พบเจอเขาพวกมันยังต้องแสดงความเคารพแต่ตอนนี้การกระทำของเด็กน้อยผู้หนึ่งกลับหยามหยันข้ามหัวเขาจนความอดทนของเขามันถึงขีดจำกัดแล้ว ฝ่าบาท ท่านต้องการให้ข้าไปจัดการไอเด็กนั่นเลยหรือไม่ ชายชราคิ้วขาวกลับทูลออกมาอย่างสุภาพ ตอนนี้ถึงพูดเท่าไปก็ไร้ประโยชน์หากข้าคาดการไม่ผิดยามนี้ชวีลูกคงลงมือแล้ว แน่นอนว่าตระกูลต้วนก็คงไม่นิ่งเฉย จากพรสวรรค์ตามธรรมชาติของต้วนหลิงเทียนที่ต่อต้านสวรรค์เช่นนั้น ทางตระกูลต้วนคงไม่คิดปล่อยให้มีอันตรายใดๆเกิดขึ้นกับมันอย่างแน่นอนประกายวาวโรจน์เรืองวูบออกมาจากแววตาขององค์ชาย 5 ชายชราคิ้วขาวย่อมเข้าใจได้โดยพลันหลังจากได้ยินคำกล่าวขององค์ชายห้าหากตระกูลต้วนลงมือถึงแม้เขาจะไปด้วยตัวเองก็ไร้ประโยชน์ พวกเราเฝ้ารอดูก่อนแล้วกันว่าวันนี้ต้วนหลิงเทียนมันจักหนีหายนะพ้นหรือไม่หากมันรอดครั้งนี้ไปได้ผู้เฒ่าไปคงมีโอกาสได้ลงมือหลังจากนี้ข้าไม่เชื่อว่าข้าจะฆ่ามันไม่ได้มุมปากขององค์ชายห้ายกขึ้นมาอย่างเย้ยหยัน ครู่ต่อมาเขาก็ถอนหายใจแล้วก็ส่งคนไปที่เมืองตะวันฉายเพื่อรายงานเรื่องนี้แก่ลุงของข้าด้วย ขอรับชายชราคิ้วขาวกล่าวตอบรับคำก่อนที่จะออกเดินทาง เมืองหลวงที่เงียบสงพลันถูกปลุกให้ตื่นด้วยเสียงย่ำเท้าของกองกำลังทหารองครักษ์ที่ยาตราทัพออกมาอย่างยิ่งใหญ่พวกมันเรียงแถวเดินไปอย่างเข้มแข็ง ทหารองครักษ์ที่เต็มไปด้วยระเบียบวินัยและความห้าวหาญแข็งแกร่งนับพันก่อเกิดเป็นสภาวะข่มขวัญประการหนึ่ง ยิ่งไปกว่านั้นด้านหน้าสุดยังถูกนำมาด้วยผู้บัญชาการกองกำลังทหารองครักษ์วัยกลางคนที่มีท่วงท่าอาจเข้มแข็งสีหน้าของเขายามนี้เต็มไปด้วยความกระหายและจิตสังหารดูร้ายนัก นี่มัน ทัพของกองกำลังทหารองครักษ์ เกิดอันใดขึ้นกันแน่เหตุใดชวีลู่ผู้บัญชาการจึงนำกองทัพออกมาพร้อมพรั่งเช่นนี้ ข้าเองก็ไม่รู้ พวกเราลองติดตามไปชมดูเรื่องราวกันเถิด ด้านหลังแถวของกองกำลังทหารองครักษ์ได้มีชาวเมืองจำนวนมากเดินตามมาด้วยเช่นกัน สุดท้ายพวกเขาก็เห็นว่าที่แท้องค์กำลังทหารองครักษ์เดินทางมาที่ใดมันเป็นสถาบันบ่มเพาะขุนพลนั่นเองและตอนนี้ชวีลู่ก็สั่งการกองกำลังให้กระจายตัวไปปิดล้อมทางเข้าออกทุกทางของสถาบันบ่มเพาะขุนพลอย่างแน่นหนา ข้าเคยได้ยินมาว่าบุตรชายคนเดียวของผู้บัญชาการกองกำลังทหารองครักษ์ร่ำเรียนอยู่ที่สถาบันบ่มเพาะขุนพลเรื่องราวครั้งนี้ใช่เกี่ยวของอันใดกับเขาหรือไม่ ข้าว่าถึงขั้นที่ทำให้ผู้บัญชาการนำทัพนับพันเคลื่อนพลมาเช่นนี้เรื่องราวคงหาได้ธรรมดาเป็นแน่ดูท่าว่าคงเกิดเรื่องราวใหญ่โตขึ้นที่สถาบันบ่มเพาะขุนพลแล้ว ฝูงชนจำนวนมากอดไม่ได้ที่จะคาดเดาเรื่องราวกันไปต่างๆนานา บนต้นไม้ใหญ่ข้างลานฝึกซ้อมในสถาบันบ่มเพาะขุนพล หืมต้วนหลิงเทียนขมวดคิ้วเล็กๆกินก่อนที่จะมองไปยังทิศทางอันเป็นที่ตั้งของประตูทางออกของสถาบันบ่มเพาะขุนพลเขาสัมผัสได้ว่ามีเสียงดังและแรงสั่นสะเทือนเล็กน้อยเกิดขึ้นแต่ต้วนหลิงเทียนก็หาได้สนใจ เขาเพียงเอนตัวลงไปและหลับตานอนพักผ่อน หลังจากเวลาผ่านไปสักพัก ต้วนหลิงเทียนเสียงดังเสียงหนึ่งปลุกต้วนหลิงเทียนให้ตื่นจากนิทราตอนนี้เขาพลันสังเกตเห็นว่าด้านล่างต้นไม้มีเซี่ยวหยูและเซี่ยวชวินที่กำลังยืนเรียกเขาอยู่ด้วยสีหน้าไม่ค่อยสู้ดีนัก หือพวกเจ้ามีเรื่องอะไรงั้นเหรอต้วนหลิงเทียนกล่าวถามออกมาด้วยความสงสัย ต้วนหลิงเทียน ตอนนี้ผู้บัญชาการกองกำลังทหารรังคักชวีลู่ได้เคลื่อนกองทัพมาปิดล้อมสถาบันบ่มเพาะขุนพลเอาไว้ดูเหมือนว่ามันจะเฝ้ารอให้เจ้าออกไปวันนี้เจ้าไม่กลับบ้านดีหรือไม่ เซี่ยวชวินกล่าวออกมาพร้อมสีหน้าที่เคร่งเครียดและกังวลอย่างมาก ชวีลู่ดวงตาของต้วนหลิงเทียนกลอกขึ้นเล็กน้อยตอนเที่ยงระหว่างมื้ออาหารเขาได้ยินเรื่องราวมาจากเทียนหูเกี่ยวกับเบื้องหลังของชวีล่าง ดังนั้นเขาจึงรู้ว่าชวีล่างเป็นบุตรชายเพียงคนเดียวของผู้บัญชาการกองกำลังทหารองครักษ์ประจำเมืองหลวงชวีลู่ นอกจากนั้นชวีลู่ผู้นี้ยังเป็นถึงผู้ฝึกยุทธระดับวิญญาณแรกก่อตั้งขั้นที่9อีกด้วย อย่างไรก็ตามเขาหาได้แยแสชวีลู่ผู้นี้นักหากมันกวนใจและคิดสร้างปัญหาให้เขาแล้วล่ะก็ เขาจะส่งอาคมกร่อนกระดูกให้มันได้ลิ้มรสสักคราแล้วทีนี้เกรงว่ากองกำลังทหารองค์รักคงต้องเดือดร้อนหาผู้บัญชาการคนใหม่แทนที่มัน ดูท่าแล้ว มันจะให้ความสำคัญข้าไม่น้อยเลยทีเดียวถึงกับยกทัพมาเอิกเกริกเช่นนี้มุมปากของต้วนหลิงเทียนยกขึ้นเผยรอยยิ้มเย้ยหยันมีเรื่องราวสนุกสนานให้เขาละเล่นอีกแล้ว เซี่ยวหยูและเซี่ยวชวินล้วนจนปัญญาไม่ว่าพวกมันจะพยายามเกลี้ยกล่อมต้วนหลิงเทียนเท่าไรแต่ต้วนหลิงเทียนก็ไม่คิดเปลี่ยนใจเขายังยืนกรานที่จะเดินออกไป พลบค่ำต้วนหลิงเทียนเซี่ยวหยูและเซี่ยวชวินก็เดินออกมาพร้อมๆกัน ต้วนหลิงเทียนที่เพิ่งเดินข้ามผ่านประตูออกมาก็สัมผัสได้ถึงสายตาที่จับจ้องมาอย่างดุร้ายในทันทีทันใด เจ้าหน้าหรือต้วนหลิงเทียนห่างออกไประยะไกลผู้บัญชากองกำลังทหารองครักษ์ประจำเมืองหลวงชวีลู่ที่ยืนอย่างเข้มแข็งยามนี้จับจ้องมายังต้วนหลิงเทียนด้วยประกายตาเรืองวูบราเส้นสายอัศนีเขาจับจ้องต้วนหลิงเทียนเอาไว้ตาเขม็งราวกับกลัวว่าต้วนหลิงเทียนจะหายตัวไปอย่างไรอย่างนั้น ในหมู่นักศึกษาของสถาบันบ่มเพาะขุนพลนักศึกษาชั้นไปที่1ปกติจะมีอายุ20ปีและนักศึกษาที่มีอายุเพียง18ปีนั้นก็มีน้อยมาก สิ่งสำคัญที่สุดก็คือชายหนุ่มคนนี้สวมชุดสีม่วงคล้ายกับต้วนหลิงเทียนตามข่าวลือเขาจึงสามารถระบุตัวต้วนหลิงเทียนได้อย่างง่ายดาย พวกเจ้าสองคนกลับบ้านไปก่อนเถอะต้วนหลิงเทียนหันไปส่งยิ้มให้เซี่ยวหยูและเซี่ยวชวิน แต่ทว่าเซี่ยวหยูและเซี่ยวชวินเองก็ดื้อรั้นไม่ยอมไปเช่นกันในฐานะสหายจะให้พวกมันจากไปได้อย่างไร สหายย่อมประคับประคองฝ่าฟันปัญหาไปด้วยกัน ต้วนหลิงเทียนเพียงยิ้มและไม่คิดคะยั้นคะยอพวกมันแต่อย่างใดไม่ว่าจะยังไงเรื่องทั้งหมดมันก็แค่เรื่องขำขันไร้เรื่องราวให้กังวลสำหรับเขา ข้านี่ล่ะ ต้วนหลิงเทียนเดินออกไปหาชวีลู่ด้วยท่าทางปลอดโปร่งโล่งสบายไร้ความกังวลราวกับสำหรับเขาชวีลู่หาได้เป็นพยัคฆ์ร้ายแต่เป็นแมวเหมียวตัวน้อยก็เท่านั้น ชวีลู่จับจ้องต้วนหลิงเทียนอย่างไม่คลาดสายตาเจ้ากล้าใช้อาคมจารึกสายจู่โจมทำลายจุดตันเถียนของบุตรชายข้าเจ้ากล้าทำลายอนาคตและชีวิตที่เหลืออยู่ของเขาจนหมดสิ้นก่อนที่เจ้าจะกระทำการบัดซบนี่ เจ้าเคยคิดถึงผลลัพธ์ที่จะเกิดขึ้นบ้างหรือไม่ ต้วนหลิงเทียนเพียงยักไหล่ด้วยท่าทีสบายๆมุมปากเผยรอยยิ้มขึ้นมาเล็กน้อยเฮ้ท่านผู้บัญชาการชวี ข้ากับบุตรท่านนั้นไม่เคยรู้จักมักคุ้นกันมาก่อนซ้ำยังไม่เคยมีเรื่องราวอันใดก่อนหน้านี้ท่านไม่คิดจะไถ่ถามข้าก่อนบ้างหรือไรว่าเพราะอะไรข้าถึงทำลายตันเถียนเขา ฮึมสีหน้าของชวีลู่คล้ำลงก่อนที่จะแค่นเสียงสบถเย็นชาออกมาข้าไม่อยากรู้ว่าทำไมเจ้าถึงกระทำการบัดซบถึงขั้นทำลายตันเถียนบุตรชายข้า และมันหาได้สำคัญที่ข้าจะต้องรู้ไม่แต่ทุกอย่างที่ข้ารู้คือวันนี้เจ้าต้องตาย โอ้ท่านมั่นใจว่ากระทำได้ต้วนหลิงเทียนไม่ประมาทมือข้างหนึ่งรีบแต่สัมผัสไปที่แหวนมิติที่จารึกอาคมกร่อนกระดูกเอาไว้ด้วยความเร็วสูงเป็นการเตรียมพร้อมก่อนที่เขาจะมองชวีลู่ด้วยสายตาดูแคลน เดี๋ยวเจ้าจะได้รู้ว่าเพราะอะไรข้าถึงมั่นใจประกายตาของชวีลู่ยิ่งมายิ่งอำมหิตจิตสังหารแผ่ซ่านออกมาอย่างท่วมท้นมันค่อยๆก้าวเดินออกมาด้วยท่าทางดุร้ายราวกับจะเหยียบย่ำชั้นฟ้า ชวีลู่ทว่าทันใดนั้นเองเงาร่างหนึ่งพลันกระพริบวุบไหวพุ่งมาจากด้านในสถาบันบ่มเพาะขุนพลมาขวางระหว่างชวีลู่และต้วนหลิงเทียนเอาไว้ด้วยความเร็วสูง เมื่อเห็นชวีลู่ขยับเดินมาเตรียมลงมือต้วนหลิงเทียนก็เริ่มโคจรพลังงานต้นกำเนิดไปรอไว้ที่แหวนมิติ เมื่อมันพุ่งเข้ามาเขาจะได้เปิดใช้อาคมกร่อนกระดูกฆ่ามันทิ้งในพริบตา แต่ทว่ากลับปรากฏร่างหนึ่งตรงหน้าของเขาโดยฉับพลันทำให้ต้วนหลิงเทียนต้องระงับความคิดที่จะเปิดใช้อาคมกร่อนกระดูกทันที ท่านรองผู้อำนวยการต้วนหลิงเทียนรู้สึกประหลาดใจเล็กน้อยที่เห็นชายชราแต่จะอย่างไรต้วนหลิงเทียนก็ยังกล่าวทักทายเขา เฮ้อต้วนหลิงเทียนเจ้านี่หนอก่อปัญหาได้ทุกวันจริงๆชายชราที่สวมชุดคลุมสีเทาหรือรองผู้อำนวยการสถาบันบ่มเพาะขุนพลจันชงสายหัวออกมาพร้อมรอยยิ้ม ต้วนหลิงเทียนเพียงยกมือขึ้นมาถูจมูกก่อนที่จะหัวเราะเขินอายออกมา จานฉงชวีลู่ที่กำลังจะลงมือพลันชะงักเท้าลงทันทีสีหน้าของเขาหมองลงก่อนที่จะมองไปยังจานฉงแล้วกล่าววาจาข้าเองก็เคารพสถาบันบ่มเพาะขุนพลและให้เกียรติไม่ได้บุกเข้าไปฆ่าต้วนหลิงเทียนด้านในแล้วเหตุใดท่านถึงยังคิดหยุดยั้งข้า ในเมื่อตอนนี้มันอยู่นอกสถาบันบ่มเพาะขุนพล จานฉงเพียงยิ้มบางๆผู้บัญชาการชวีท่านเข้าใจผิดแล้วข้าไม่ได้คิดวุ่นวายเรื่องราวอันใดของท่าน หากท่านคิดลงมือนอกสถาบันบ่มเพาะขุนพล สระแอ แล้วเหตุใดท่านยังไม่หลบไปอีกสายตาของชวีลู่เย็นชาลงก่อนที่จะกล่าวขัดคำของจานชงด้วยน้ำเสียงไม่พอใจ ทว่าตอนนี้เองมีรถม้าขนาดใหญ่และดูหรูหรากำลังเดินทางมาจากระยะไกลและดึงดูดความสนใจของทุกคนไปหมดสิ้นแม้กระทั่งชวีลู่เองยังอดไม่ได้ที่จะขมวดคิ้วออกมา รถม้าคันนั้นแน่นอนว่ากำลังมุ่งหน้ามาทางประตูทว่าทหารองครักษ์กลับพรวดออกไปปิดเส้นทางขวางกั้นเอาไว้ ไสหัวไปสารทีขับรถมาอันเป็นชายชราร่างสูงใหญ่เพียงกล่าววาจาดุดันห้วนสั้นก่อนที่จะฟาดฝ่ามือระเบิดพลังงานต้นกำเนิดที่เกรี้ยวกราดกระแทกออกไปบางอย่างเบาๆบังเกิดเป็นคลื่นพลังไร้สภาพกวาดร่างทหารทั้งหลายจนกระเด็นกระดอนออกไป ไปชายชราคนดังกล่าวหยิบแส้ขึ้นมาหวดฟาดไปยังด้านหลังม้าก่อนที่จะกล่าววาจาเร่งม้าให้เดินทางไปต่อโดยไม่แยแสเหล่าทหารที่ถูกซัดไปนอนกองกระอักเลือด หืมต้วนหลิงเทียนมองไปยังชายชราก่อนที่จะบังเกิดความรู้สึกแปลกใจเล็กน้อย หากเขาจดจำไม่ผิดชายชราคนนี้เป็นถึงผู้อาวุโสสามของตระกูลต้วน และคนระดับใดกันที่ผู้อาวุโสสามของตระกูลต้วนถึงขั้นลดตัวมาขับรถม้าให้เช่นนี้บุคคลในรถม้าต้องมีสถานะสูงส่งอย่างแน่นอน ต้วนหลิงเทียนบังเกิดความอยากรู้อยากเห็นอย่างมาก จะเป็นใครกันหนอ ชวีลู่เจ้านำทหารมาละเล่นอันใดกันเสียงชายชราคนหนึ่งพลันดึงขึ้นมาจากด้านในรถม้า ต่อมาอาวุโสสามต้นชิวก็เดินไปเปิดประตูรถม้ารอรับคนที่ก้าวออกมาจากรถม้าด้วยความเคารพ หืมผู้อาวุโสหลักต้วนหลิงเทียนที่กำลังจับจ้องอยู่เมื่อเห็นร่างชายชราอันเป็นผู้อาวุโสหลักของตระกูลต้วนก้าวเดินออกมาอดไม่ได้ที่เขาจะรู้สึกประหลาดใจเล็กน้อย สถานะของผู้อาวุโสหลักของตระกูลต้วนนั้นมีความแตกต่างจากผู้อาวุโสหลักของตระกูลซูและตระกูลเซี่ยวอย่างยิ่ง นี่เพราะต้วนเฉินผู้ซึ่งดำรงตำแหน่งผู้อาวุโสหลักของตระกูลต้วนคนนี้เป็นถึงอดีตประมุขของตระกูลต้วนทำให้สถานะของเขาในตระกูลต้วนนั้นเรียกได้ว่าสูงส่งกว่าผู้อื่นทั้งหมด สีหน้าของชวีลู่พลันหมองคล้ำลงเขาเองก็ได้ยินเรื่องราวที่ต้วนหลิงเทียนเดินทางกลับตระกูลไปกลับกรานบรรพชนเพื่อรับสถานะทายาทสายหลักของตระกูลต้วนดังเดิมอยู่บ้าง แต่เขาไม่คิดเลยว่าต้วนหลิงเทียนจะสำคัญถึงขั้นที่มีชายชราผู้นี้ออกหน้า ข้าน้อยขอคารวะผู้อาวุโสต้วนเฉินชวีลู่สูดลมหายใจเข้าลึกๆก่อนที่จะมองไปยังต้วนเฉินและประสานมือคารวะออกมา ชวีลู่นี่เจ้าไม่คิดว่าทำเกินไปหน่อยหรือถึงนำผู้คนมามากมายขนาดนี้ซ้ำยังคิดลงมือกับเด็กน้อยที่มีอายุเพียง18ปีเช่นนี้ด้วยตัวเองสายตาที่สงบนิ่งของต้วนเฉินจับจ้องไปยังชวีลู่ ทันใดนั้นเองชวีลู่พลันรู้สึกถึงแรงกดดันที่ถาโถมเข้ามาเขาทำได้เพียงสูดลมหายใจเข้าลึกๆก่อนที่จะกล่าวออกมาอย่างไม่ยินยอมว่าอาวุโสต้วนเฉินข้าชวีลู่มาที่นี่เพื่อล้างแค้นให้กับบุตรชายของข้า ตัวข้าย่อมรู้ดีว่าต้วนหลิงเทียนเป็นอัจฉริยะไร้ผู้ต้านของตระกูลต้วน แต่เขาได้ทำลายตันเถียนของบุตรชายข้า มันทำลายอนาคตทั้งชีวิตของบุตรชายข้า ตัวข้ายังได้ให้คำมั่นต่อบุตรชายไปแล้วตราบใดที่ข้าชวีลู่ยังมีลมหายใจอยู่ต้วนหลิงเทียนจะมิมีวันได้เห็นตะวันในวันพรุ่ง ข้าต้องขออภัยด้วยผู้อาวุโสแต่ข้าคงต้องขอลงมือสสางเรื่องราวนี้แค้นนี้ก่อนแล้วข้าค่อยไปขอขมาอาวุโสในภายหลัง น้ำเสียงของชวีลู่ไม่ได้มีวี่แววของความเคารพเลยสักนิด ฮึม ชวีอวินนับว่ามีบุตรประเสริฐนักดีๆนักต้วนเฉินรีตาลงเล็กน้อยก่อนที่จะทอประกายเรืองวูบไหนเจ้าลองกระทำตามที่เจ้าต้องการให้ดูหน่อยข้าอยากรู้นักมีข้าอยู่ที่นี่ทั้งคนต้วนหลิงเทียนจะมิมีวันได้เห็นตะวันในวันพรุ่งได้อย่างไร อาวุโสต้วนเฉินข้ายังยึดถือว่าท่านเป็นผู้อาวุโสคนหนึ่งแต่ท่านอย่าให้มันมากเกินไปนักสีหน้าของชวีลู่เคร่งขึ้นเล็กน้อยก่อนจะเผยท่าทีต่อต้านออกมาอย่างเห็นได้ชัด มากเกินไปฮ่าฮ่าฮ่าต้วนเฉินเริ่มหัวเราะออกมาดังลั่นทว่ามันหาใช่เพียงเสียงหัวเราะอย่างเดียวไม่ทุกคราที่เขาหัวเราะกลิ่นอายและแรงกดดันอันน่าพรั่นพรึงค่อยๆแผ่ซ่านออกมา ต้วนหลิงเทียนที่อยู่ไม่กลย่อมจับสัมผัสนี้ได้ทันทีม่านตาของเขาหดแคบลงรู้สึกประหลาดใจไม่น้อยที่แท้ผู้อาวุโสหลักผู้นี้เป็นถึงผู้ฝึกยุทธครึ่งก้าวธรรมชาติด้วยเช่นกัน จริงสินะจะอย่างไรเขาก็เคยเป็นประมุขรุ่นก่อนย่อมหมายความว่าเขาแข็งแกร่งที่สุดในตระกูล ครึ่งก้าวสู่ธรรมชาติ ม่านตาของชวีลู่เองก็หดตัวลงเขามองไปยังต้วนเฉินด้วยความประหลาดใจท่าน ที่แท้ท่านเป็นถึงผู้ฝึกยุทธครึ่งก้าวสู่ธรรมชาติ เฮ้อ ข้ากับบิดาเจ้าชวีอวินเป็นคนรุ่นเดียวกันหากเจ้าเฒ่านั้นตัดผ่านไปแล้วเหตุใดข้าจึงตัดผ่านไปด้วยไม่ได้นี่เจ้าคิดว่าข้าด้อยกว่ามันงั้นหรือ ต้วนเฉินอดไม่ได้ที่จะยิ้มออกมาอย่างเย้ยหยันเมื่อเห็นสีหน้าชวีลู่ ในขณะเดียวกันเหล่านักศึกษาของสถาบันบ่มเพาะขุนพลที่อยู่รอบๆล้วนจับจ้องมาด้วยประกายตาเรืองวูบ แน่นอนว่าพวกมันย่อมไม่รู้ว่าผู้ฝึกยุทธครึ่งก้าวธรรมชาติคืออะไรพวกมันคิดว่าต้วนเฉินเป็นผู้ฝึกยุทธระดับธรรมชาติอันเป็นระดับสูงสุดในอาณาจักร สวรรค์ผู้อาวุโสหลักของตระกูลต้วนเป็นผู้ฝึกยุทธระดับธรรมชาติ อย่างที่คิดไว้มิมีผิดผู้อาวุโสหลักของตระกูลนั้น ข้าได้ข่าวว่าเขาเคยเป็นถึงประมุขตระกูลต้วนมาก่อน ความแข็งแกร่งหาได้ธรรมดาไม่